ครับผมตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ ผมก็จะทำครัวล้างจงล้างจานซักผ้าอยู่ข้างนอก แล้วก็อาหารที่ทำเสร็จก็จะไปนั่งกินข้างในนั้นนะครับผม ซึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับผมนั่นก็คือเครื่องทำน้ำแข็ง แต่มันแพงอ่ะเครื่องทำน้ำแข็ง เพราะฉะนั้น สามสี่ พันนี้ไม่มีตังค์ <laughs> ประหยัดครับวิธีประหยัดของผมก็คือเนี่ยผมจะเอามาให้ดูวันนี้นะครับ คือตัวนี้ นี่นะครับผมจะทำน้ำแข็งเป็นวงกลมไม่ใช่สิเป็นทรงกลมเลยทีเดียวเป็นลูกกลมๆเดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่นะฮะดูดิโอ้โหลูกกลมๆเห็นไหมนี่นะครับจะได้ก้อนน้ำแข็งกลมๆแบบนี้เลยนะใครสนใจเจ้าตัวนี้ก็คลิกที่ตะกร้าสีเหลืองได้นะครับผม